การท่องเที่ยวนะคะ วันพฤหัสบดีนี้แล้วค่ะ ที่คุณผู้ชมที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร จะได้มีโอกาสสัมผัสตลาดน้ำวิถีไทย ที่คลองผดุงกรุงเกษม โดยวันนี้คณะผู้จัดงานได้พาสื่อมวลชนล่องเรือเพื่อสำรวจความพร้อมของโครงการ คุณปวริศวรรณพฤกษ์ผู้สื่อข่าวของเราได้มีโอกาสไปร่วมความพร้อมนั้นด้วย ติดตามจากรายงานค่ะ
การล่องเรือสำรวจความพร้อมตลาดน้ำวิถีไทยนำโดยรองปลัดกรุงเทพมหานครล่องจากท่าเรือสถานีรถไฟหัวลำโพงไปตามเส้นทางคลองผดุงกรุงเกษมเรื่อยไปจนถึงท่าเรือวัดสมนัสทำให้เห็นถึงความพร้อมของสถานที่จัดงานที่มีถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วซึ่งรองปลัดกรุงเทพมหานครยืนยันว่าความปลอดภัยสำหรับประชาชนก็พร้อมแล้วเช่นกันโดยมีการเตรียมหน่วยงานรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มที่
เราจัดเจ้าที่เทศกิจ แล้วก็มีทางตำรวจบชน นครบาลรวมทั้งหน่วยทหารนะครับที่จะมาช่วยกันเป็นสายตรวจในการดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวกับผู้ที่มาเที่ยวงาน แล้วก็มีหน่วยปฐมพยาบาลนะครับมีรถพยาบาลฉุกเฉินที่จะพร้อมจะรับคนที่ป่วยไข้เนี่ยไปส่งโรงพยาบาลได้ทันทีตอนนี้เรามั่นใจรวมทั้งมีเรือของสำนักป้องกันบรรเทาสาธารณภัยของเทศกิจลอยเรืออยู่ใกล้ๆบริเวณนี้เพื่อจะสามารถมาช่วยได้กรณีที่เกิดเหตุมีอุบัติเหตุทางน้ำขึ้นมาเราพร้อมและมั่นใจในความปลอดภัยครับผม
สำหรับเรื่องรักษาความสะอาดที่มีประชาชนเกรงว่าการเปิดตลาดน้ำจะเป็นเหมือนการทำร้ายคลองผดุงกรุงเกษมให้สกปรกและเต็มไปด้วยของเสียทางกรุงเทพมหานครได้ตระหนักถึงปัญหาและเตรียมความพร้อมสำหรับการรักษาความสะอาดแก่คลองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์คลองนี้
การจัดงานใหญ่ๆขนาดนี้มีเรือร้อยลำหลายสิบลำรวมทั้งมีผู้คนมาซื้อของกันเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีขยะ เราเตรียมพร้อมเรื่องการขยะโดยบนบกเนี่ยก็จะมีเขตดุสิตป้อมปราบพระนครเนี่ยจะมีเจ้าที่รักษาความสะอาดคอยดูแลเก็บขยะกันตลอดเวลาในน้ำนี่เราก็จะมีสำนักการระบายน้ำมีเรือสำนักการระบายน้ำที่จะเก็บขยะเนี่ยจะลอยเรือเทียบกับเรือที่ขายของถ้ามีขยะทันทีก็จะนำลงเรือใหญ่เลยรวมทั้งเรื่องของไขมันต่างๆเราก็จะรับไปเพื่อจะเอาไปทิ้งที่อื่นตรงนี้เราจะไม่ให้ผู้พ่อค้าแม่ค้าจะ ทิ้งขยะหรือหรือทิ้งไอเศษอาหารในลงคลองเลยเราเน้นมากครับเรื่องความสะอาดไม่ให้คลองเนี่ยเน่าเสียด้วย
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาร่วมงานสามารถจอดรถไว้ได้ที่วัดโสมนัสวิหารวัดมกุฏกษัตริยารามริมถนนลูกหลวงและสนามม้านางเลิ้งโดยจะมีรถบัสโบราณซานฟรานและรถรางรับส่งอำนวยความสะดวกแก่ผู้ร่วมงานตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาสำหรับประชาชนที่ใช้เส้นทางรถใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที มาลงที่สถานีหัวลำโพงจะมีเรือไว้บริการรับส่งตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกาโดยเรือทุกลำจะมีเสื้อชูชีพไว้เพียงพอกับผู้โดยสารด้วย